สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 ราศีเกิด ประจำวันที่ 16 ตุลาคม ถึง 31 ตุลาคม ปี 2568 ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 ราศีเกิด ทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับราศีต่อไปได้แก่ท่านได้แก่ราศีเมษค่ะระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านอธิษฐานนะคะ อาจารย์สับไพ่9ครั้งเลือกไพ่12 ใบค่ะ ถ้าพร้อมเริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นก็เลือกไพ่12 ใบค่ะคำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงค่ะ ว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษท่านใดท่านใดรับฟังอยู่ แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัว เจาะลึกในเรื่องของมุมมองหรือเหตุการณ์ต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้ สอบถามเรื่องการดูดวงส่วนตัวได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ และท่านที่สนใจในเรื่องการเรียนรู้การอ่านไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ Jitdermtae ค่ะ เรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายนะคะ อาจารย์นำไปใช้งานได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีหรือไพ่ Jitdermtae เพื่อประกอบกับอาชีพเสริมในสถานการณ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ ใครสนใจเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ด้วยเทคนิคของอาจารย์เป็นการใช้คำทำนายที่เป็นบวกให้แนวทางและให้วิธีการผ่านไพ่ใครสนใจสอบถามมานะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ หน้าไพ่ชาวราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรคะต้องบอกก่อนนะคะเมษคะคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟเนาะความเป็นไฟเนี่ยทำให้คุณใจร้อนนะคะ แต่โกรธง่ายแล้วก็หายโกรธเร็วเป็นคนที่เร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วค่ะไวคล่องตัว ส่วนไพ่ประจำราศีเมษคือไพ่จักรพรรดิถ้าไพ่จักรพรรดิมาบ่งบอกนะคะ คุณมีความเป็นผู้นำสูง เชื่อมั่นในตนเอง กล้าคิดและกล้าตัดสินใจนี่ความเป็นตัวตนคุณเลยนะคะ เก่งในเรื่องการใช้คำพูดเจรจานะคะติดต่อประสานงานเนี่ยค่ะ คือชาวราศีเมษเลยนะคะ ส่วนหน้าไพ่นี้ค่ะเป็นดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคมเริ่มต้นจากแต่ละตำแหน่งนะคะตำแหน่งที่ 1 ตัวตนหรือเหตุการณ์ต่างๆ ในช่วงนี้คุณได้ไพ่2ถ้วย ถ้าไพ่2ถ้วยมานะบ่งบอกนะคะว่าสถานการณ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้จะเกี่ยวข้องคนใกล้ตัว คนรัก คนสนิท คนที่รู้ใจหรือคนที่ไว้วางใจ อาจจะเป็นเรื่องของการงานการกระทำโอกาสในเรื่องช่องทางต่างๆ ที่เรากำลังเตรียมความพร้อมอยู่จะมีความเกี่ยวข้องกับคนสนิทคนรักคนที่รู้ใจหรือคนใกล้ตัว เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ ก็ขอให้เปิดใจรับฟังระวังอารมณ์กันหน่อยละกันนะคะ นี่คือตัวตนของคุณก็มีเรื่องดีๆกำลังเกิดขึ้นละกันค่ะตำแหน่งเรื่องการงานหรือการกระทำคุณได้ไพ่ The Devil ด้านบน Magician ด้านมีไพ่8เหรียญและตำแหน่งความสำเร็จเป็นสี่เหรียญต้องบอกกันนะคะว่าเมษครับช่วงนี้ในเรื่องของการงานเนี่ย เหมือนจะมีคนถูกอกถูกใจเราเช่นไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานไปติดต่อเรื่องการงานใดๆไว้ แนวโน้มคุณจะได้ถูกคัดเลือกจะถูกเรียกตัวจะถูกเรียกสอบสัมภาษณ์เพราะคนที่น่ามีความโปรดปรานคุณมากเป็นพิเศษถูกอกถูกใจถูกใจคุณน่ะ ประทับใจคุณน่ะ The Devil หมายถึงว่าคือเขามีตัวเลือกเยอะแต่สุดท้ายแล้วเขาจะเลือกคุณอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นเรื่องของการงานหรือถ้าคุณไปเจรจาเรื่องการงานใดๆไว้ไปยื่นโปรเจกต์อะไรไว้คุณก็จะได้รับข้อเสนอที่ดีมีคนเมตตามีผู้ใหญ่เมตตาได้รับโอกาสที่ดีแต่ใดๆก็ตามก็ต้องระวังเรื่องของข้อตกลงผลประโยชน์หรือรายละเอียดเนื้องานต่างๆที่เราต้องรับผิดชอบด้วยนะคะเพราะ Devil มาได้สองมุมในเรื่องของคนถูกใจเราพิเศษแต่ในขณะเดียวกันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดในเรื่องผลประโยชน์ก็ต้องรอบคอบหน่อยอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเป็นข้อตกลงที่ดูแล้วมันมีความเสี่ยงอ่ะมันมีอะไรที่มันเป็นผลลัพธ์ดูไม่โปร่งใสก็ให้ถอยมาตั้งหลักนิดนึงละกันนะยึดหลักความถูกต้องอะไรที่ไม่ถูกต้องอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะคะเพราะแต่โดยรวมเรื่องการงานก็จะมีความสำเร็จและเน้นนะคะว่าคุณต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถของคุณทักษะเฉพาะตัวเลยนะคะในการลงมือทำถนัดอะไร present เรื่องนั้นทำเรื่องนั้นจะมีความโดดเด่นสร้างความสำเร็จมีความมั่นคงขึ้นเรื่องของการเงินค่ะรายรับรายได้ในช่วงนี้มีความสำเร็จที่โดดเด่น เน้นนะคะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยใครกำลังรอเงินในเรื่องการติดต่อซื้อขายที่ดินแนวโน้มควรจะมีความสำเร็จหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเงินรายรับแรกที่เราควรได้มานานแล้วจากการเป็นนายหน้าจากการเป็นคนกลางหรือเป็นรายรับที่เป็นการมาจากการเจรจาการประสานงานเป็นคนกลางต่างๆก็มีโอกาสได้หรืออาจคุณอาจจะไปติดต่อเจรจาในเรื่องสินเชื่อต่างๆกับหน่วยงานสถาบันต่างๆด้านการเงินแนวโน้มก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณหยิบยื่นในเรื่องของการเงินที่คุณรอคอยที่คุณปรารถนาได้แต่ก็ต้องรอบคอบเรื่องเอกสารด้วยนะคะหน้าไพ่คือทุกอย่างต้องรอบคอบไม่ให้รีบนะถ้าเห็นว่าจะได้เงินปุ๊บแล้วกระโจนเลยก็ไม่ได้นะคะอ่านให้ชัดเจนค่ะแต่ใดในเรื่องการทำข้อตกลงเงื่อนไขต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการเงินเราต้องชัดเจนถ้าเราไม่ชัดเจนห้ามทำข้อตกลงนะคะให้ดูดีๆก่อนค่ะปรึกษาผู้รู้ปรึกษาผู้ใหญ่ก็ได้เพื่อความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นค่ะหากคิดจะลงทุนต่อยอดเกี่ยวข้องกับต่างแดนต่างประเทศให้เน้นในเรื่องของสิ่งที่คุณถนัด อะไรที่เราไม่ถนัดห้ามทำถ้าจะทำลงทุนนะช่วงนี้ถ้าจะลงทุนต้องลงทุนสิ่งที่ถนัดสิ่งที่คุ้นเคยสิ่งที่มีประสบการณ์หรือเป็นสิ่งที่ติดตัวคุณมาแบบนั้นค่ะห้ามไปลงทุนอะไรที่เป็นความรู้ใหม่ๆที่เราไม่รู้เลยและมีคนมาชวนเราแบบนี้ค่ะห้ามต้องเน้นว่าคุณต้องรู้จักคุณต้องคุ้นเคยคุณต้องมีประสบการณ์หรือเป็นอะไรก็ตามที่เป็นตัวเราจริงๆให้ทำในเรื่องนั้นๆได้ห้ามทำอะไรก็ตามที่เราเพิ่งเริ่มเรียนรู้ไม่มีทักษะ หรือทำตามๆคนอื่นเขาน่าจะก่อให้เกิดในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องข้อตกลงหรือผลลัพธ์การเงินจะสะดุดเนาะเอาเป็นว่าโฟกัสเรื่องนี้ค่ะโฟกัสที่ผลลัพธ์ทำแล้วต้องได้อะไรแบบนั้นนะคะทีนี้ความรักคนมีคู่ค่ะอาจจะมีความใจร้อนนิดนึงต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องต่างๆแต่ก็ขอให้เปิดใจรับฟังกันมากขึ้นใจเย็นๆหน่อยละกันนะคะเพราะบางทีมันจะมีเรื่องความหงุดหงิดใจบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงละกันค่ะคนโสดค่ะจะพบใครบางคนนะคะเข้า มาเดินทางมาพูดคุยมาติดต่อมาเจรจาอาจจะเป็นรักทางไกลรักต่างแดนรักต่างประเทศก็ได้หรือคุณพบรักจากการเดินทางก็ได้มีใครบางคนเข้ามานะคะหรือคุณอาจกำลังเดินทางไปหาคนรักของคุณก็ได้ดวงคนรักมารอมานานไม่ได้เจอกันสักทีคราวนี้จะได้เจอกันละค่ะนะไม่ว่าจะเป็นรักทางใกล้ทางไกลหรือคุณอาจจะกำลังเดินทางไปหาคนรักของคุณเขาก็รอคุณอยู่หรือเขากำลังเดินทางมาหาคุณก็จะได้เจอกันอยู่นะคะเรื่องของความรักจะลงตัวได้ค่ะทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวังค่ะสุขภาพร่างกายค่ะบอกเลยนะระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภายในทั้งหมดตั้งแต่เอวลงไปอารมณ์หงุดหงิดความใจร้อน ระบบกระเพาะอาหารระบบสืบพันธุ์พวกนี้ค่ะระวังความปั่นป่วนนิดนึงตรวจสอบร่างกายเช็คตัวเองหน่อยนะคะแล้วก็เน้นเรื่องทักษะเน้นเรื่องการลงมือทำจะทำให้เรามีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาของคุณนะคะชาวราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไพ่ Jitdermtae ชุดนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยภาพร่วมสมัยที่สวยงาม และมีสีสันที่สดใส มีจำนวนถึง 99 ใบค่ะ หน้าไพ่เนี่ยจะมีความหมายที่ละเอียดแล้วก็ลึกซึ้ง ซึ่งสามารถตีความหมายได้หลากหลายวิธี โดยใช้จิตใจของเรานะคะในการเชื่อมโยง มีต้นกำเนิดมาจากหลายวัฒนธรรม และก็มีรากฐานนะคะมาจากไพ่ทาโร่และได้รับการพัฒนาเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับการค้นหาตัวเอง แล้วก็เยียวยาจิตใจค่ะ หน้าไพ่นะคะจะมีแถบสีแล้วก็มีตัวเลขกำกับครบทุกใบ ขนาดจับนะคะพอดีมือค่ะ จะมีข้อความคำทำนายสั้นๆให้เรียบร้อย ที่สำคัญนะคะ มีอีบุ๊กค่ะ ที่จะอธิบายถึงอารมณ์ของภาพ รายละเอียดต่างๆ หรือความหมายต่างๆ รวมทั้งมีคำทำนายด้านการงาน การเงิน ความรัก และคำแนะนำเพื่อนำไปปรับแก้ไขเรื่องที่พบครบทั้ง 99 ใบค่ะ